ตื้อนะคะ พี่น้องคะพอได้กินในอย่างในครัวเรือนเขาเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ คลิปค่ะ เพิ่นมีสองรุ่นเนาะค่ะเนาะ อันรุ่น รุ่นมิมิดอันนี้มิดใหญ่นะคะ อันนี้มิดใหญ่ค่ะขี้หนูเหมือนกันค่ะ อันนี้มิดใหญ่ค่ะแดงนะคะ นกกับบ่มีนกใหญ่ดอกค่ะอืมเพิ่นมากินนะคะนกตัวเล็กๆค่ะ มากินเนาะค่ะเนาะ แดงนะคะ นกกับบ่มีนกใหญ่ดอกค่ะอืมเพิ่นมากินนะคะนกตัวเล็กๆค่ะ มากินเนาะค่ะเนาะ มูลเพิ่นกะเกิดขึ้นอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เก็บแล้วแล้วเก็บเสร็จแล้วค่ะ เอาสำนีพ่อนะคะ แต่ก็ยังแดงเพิ่นมีสองรุ่นเนาะค่ะเนาะ อันรุ่น รุ่นมิมิดอันนี้มิดใหญ่นะคะ อันนี้มิดใหญ่ค่ะขี้หนูเหมือนกันค่ะ อันนี้มิดใหญ่ค่ะ โดกโดกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เต็มอยู่นะคะ เต็มถ้วย เห็นบอกค่ะพี่น้อง พี่น้อง ว่าสี่ต้นก็ได้ถ้วยใหญ่หนึ่งนะคะถ้วยใหญ่หนึ่งนะคะ ได้ หลายเติบอยู่นะคะ พี่น้อง กินเป็นอาทิตย์กับเบิร์ดเนาะค่ะเนาะ <coughs> พริกนะคะสี่ต้นค่ะ เห็นบอกค่ะพี่น้องคะสุกแดงแบบนี้นกก็จะมากินนะคะ กินแล้วเพิ่นค่ะ <coughs> พริกนะคะสี่ต้นค่ะ เห็นบอกค่ะพี่น้องคะสุกแดงแบบนี้นกก็จะมากินนะคะ กินแล้วเพิ่นค่ะ เพราะว่าอันนี้ค่ะพริกขี้หนูนะคะ มีสองแบบนะคะพริกขี้หนูอันนี้มีเล็กๆก็มีค่ะ อันนี้กลางๆใหญ่ ๆ ขึ้นมาก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าพริกก่อนนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เก็บพริกนะคะต้นนี้ นี่ค่ะ อันนี้เก็บสามสี่ต้นพริกก่อนนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เก็บพริกนะคะต้นนี้ นี่ค่ะ อันนี้เก็บสามสี่ต้นอยู่ค่ะในต้นนั่นเลยค่ะ นั่งแดงอยู่นะคะ พี่น้องค่ะพริกค่ะแบบค่ะ จะมียาวๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะ อันเรียวๆยาวๆนี่ค่ะ กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บค่ะค่ะพี่น้อง ต้นค่ะเต็มถ้วยเลยนะคะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ต้นนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้ด้วยค่ะ พี่น้อง แล้วก็นี่ด้วยค่ะยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นของพริก พอได้กินนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ เก็บแล้วก็มานั่งพักนะคะ พี่น้องอันนี้สามสี่ต้นค่ะ พริกขี้หนูพริกก่อนนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เก็บพริกนะคะต้นนี้ นี่ค่ะ อันนี้เก็บสามสี่ต้นของพริก พอได้กินนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ เก็บแล้วก็มานั่งพักนะคะ พี่น้องอันนี้สามสี่ต้นค่ะ พริกขี้หนูเพราะว่าเพื่อนทอนกินบ่เผ็ดนะคะ พี่น้อง เก็บไว้ค่ะแล้วก็อัน ตัวอันนี้ที่สามก็จะเป็นมีดยาวๆนะคะ พี่น้องคะใส่แล้วค่ะมีดยาวๆเนาะค่ะเนาะ มีสามของพริก พอได้กินนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ เก็บแล้วก็มานั่งพักนะคะ พี่น้องอันนี้สามสี่ต้นค่ะ พริกขี้หนู มูลเพิ่นกะเกิดขึ้นอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเก็บแล้วแล้วเก็บเสร็จแล้วค่ะ เอาสำนีพ่อนะคะแต่ก็ยังแดงอยู่ค่ะในต้นเนาะเนี่ยค่ะ ยังแดงอยู่นะคะพี่น้องค่ะพริกค่ะบะหมี่เขียวนะคะพริกนี่หอมค่ะอร่อยค่ะ บะหมี่เขียวนะคะพริกนี่หอมค่ะอร่อยค่ะ อันนี้ต่อลงมากับมิดเล็กๆก็จะป้อมๆแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะป้อมๆนะคะเพิ่นมีสองรุ่นเนาะค่ะเนาะ อันรุ่น รุ่นมิมิดอันนี้มิดใหญ่นะคะอันนี้มิดใหญ่ค่ะขี้หนูเหมือนกันค่ะอันนี้มิดใหญ่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเป็นแต่อันนี้อยู่บ่ค่ะ ใส่ส้มตำก็หอมๆนะคะพี่น้อง บ่มิ้นเขียวนะคะหอมค่ะ ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเก็บ ตอนเก็บบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเก็บเสร็จแล้วมาให้ดูนะคะเพราะว่าอันนี้ค่ะพริกขี้หนูนะคะมีสองแบบนะคะพริกขี้หนูอันนี้มิดเล็กๆก็มีค่ะอันนี้กลางๆใหญ่ๆขึ้นมาก็ประมาณนี้นะคะเพราะว่า มูลเพิ่นกะเกิดขึ้นอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเก็บแล้วแล้วเก็บเสร็จแล้วค่ะ เอาสำนีพ่อนะคะแต่ก็ยังแดงบะหมี่เขียวนะคะพริกนี่หอมค่ะอร่อยค่ะ มูลเพิ่นกะเกิดขึ้นอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเก็บแล้วแล้วเก็บเสร็จแล้วค่ะ เอาสำนีพ่อนะคะแต่ก็ยังแดงปลูกไว้ก็พ่อได้กินค่ะพ่อบ่ได้ซื้อได้หาเนาะค่ะเนาะผักสวนครัวนะคะพี่น้อง พริกค่ะ พริกแดงๆนะคะพี่น้องเป็นแต่อันนี้อยู่บ่ค่ะ ใส่ส้มตำก็หอมๆนะคะพี่น้อง บ่มิ้นเขียวนะคะหอมค่ะ พริกก่อนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เก็บพริกนะคะต้นนี้ นี่ค่ะอันนี้เก็บสามสี่ต้นเพิ่นมีสองรุ่นเนาะค่ะเนาะ อันรุ่น รุ่นมิมิดอันนี้มิดใหญ่นะคะอันนี้มิดใหญ่ค่ะขี้หนูเหมือนกันค่ะอันนี้มิดใหญ่ค่ะเก็บเอาสำนีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เก็บพริกเสร็จแล้วนะคะ ได้เยอะอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าเอื้อนทอนกินบ่เผ็ดนะคะพี่น้อง เก็บไว้ค่ะเพราะว่าเอื้อนทอนกินบ่เผ็ดนะคะพี่น้อง เก็บไว้ค่ะ มีดแบบนี้เพชรด้วยค่ะหอมหอมนะคะตำแจ่วก็อร่อยนะคะพี่น้องตำแจ่วก็อร่อยใส่ส้มตำก็อร่อยค่ะทำน้ำเพิ่นมีสองรุ่นเนาะค่ะเนาะ อันรุ่น รุ่นมิมิดอันนี้มิดใหญ่นะคะอันนี้มิดใหญ่ค่ะขี้หนูเหมือนกันค่ะ อันนี้มิดใหญ่ค่ะพี่น้องว่าสี่ต้นก็ได้ถ้วยใหญ่หนึ่งนะคะถ้วยใหญ่หนึ่งนะคะ ได้ หลายเติบอยู่นะคะพี่น้อง กินเป็นอาทิตย์กับเบิร์ดเนาะค่ะเนาะโดกโดกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เต็มอยู่นะคะเต็มถ้วย เห็นบอกค่ะพี่น้อง มีดแบบนี้เพชรด้วยค่ะหอมหอมนะคะตำแจ่วก็อร่อยนะคะพี่น้องตำแจ่วก็อร่อยใส่ส้มตำก็อร่อยค่ะทำน้ำแบบค่ะจะมีดยาวๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะ อันเรียวๆยาวๆนี่ค่ะ กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บค่ะค่ะพี่น้อง แต่อันนี้ก็ไว้ให้เพิ่นกินหลายอยู่ค่ะถ้านกตัวใหญ่ๆนะก็จะมากินลูกเมานะคะมากินลูกเมาเนาะค่ะลูก นี่มาได้ยินเสียงเพิ่นอยู่มั้งค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ก็พอได้กินค่ะพอได้ซื้อได้หาเนาะค่ะเนาะผักสวนครัวนะคะพี่น้อง พริกค่ะ พริกแดงๆแบบค่ะจะมีดยาวๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะ อันเรียวๆยาวๆนี่ค่ะ กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บค่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นมีสองรุ่นเนาะค่ะเนาะ อันรุ่น รุ่นมิมิดอันนี้มิดใหญ่นะคะอันนี้มิดใหญ่ค่ะขี้หนูเหมือนกันค่ะ อันนี้มิดใหญ่ค่ะอยู่ค่ะในต้นนั่นเลยค่ะ แดงแดงอยู่นะคะพี่น้องค่ะพริกค่ะ ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเก็บ ตอนเก็บบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเก็บเสร็จแล้วมาให้ดูนะคะ มูลเพิ่นกะเกิดขึ้นอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเก็บแล้วแล้วเก็บเสร็จแล้วค่ะ เอาสำนีพ่อนะคะแต่ก็ยังแดงของพริก พ่อได้กินนะคะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ เก็บแล้วก็มานั่งพักนะคะพี่น้องอันนี้สามสี่ต้นค่ะ พริกขี้หนูเพิ่นมีสองรุ่นเนาะค่ะเนาะ อันรุ่น รุ่นมิมิดอันนี้มิดใหญ่นะคะอันนี้มิดใหญ่ค่ะขี้หนูเหมือนกันค่ะอันนี้มิดใหญ่ค่ะ อ่า มีดแบบนี้เพชรด้วยค่ะหอมหอมนะคะตำแจ่วก็อร่อยนะคะพี่น้องตำแจ่วก็อร่อยใส่ส้มตำก็อร่อยค่ะทำน้ำเพราะว่าอันนี้ค่ะพริกขี้หนูนะคะมีสองแบบนะคะพริกขี้หนูอันนี้มิดเล็กๆก็มีค่ะอันนี้กลางๆใหญ่ๆขึ้นมาก็ประมาณนี้นะคะเพราะว่าโดกโดกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เต็มอยู่นะคะเต็มถ้วย เห็นบอกค่ะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ค่ะพริกขี้หนูนะคะมีสองแบบนะคะพริกขี้หนูอันนี้มิดเล็กๆก็มีค่ะอันนี้กลางๆใหญ่ๆขึ้นมาก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าซื้อนะคะพี่น้องค่ะพ่อได้กินในอย่างในครัวเรือนเนาะเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ คลิปค่ะ ปลูกไว้ก็พอได้กินค่ะพอได้ซื้อได้หาเนาะค่ะเนาะผักสวนครัวนะคะ พี่น้อง พริกค่ะ พริกแดงๆค่ะเพิ่นเหลือเพิ่นกินนี่แหละค่ะอันนี้ นกเหลือเพิ่นกินนะคะ เหลือนกกินค่ะพี่น้อง นี่เห็นบอกค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ค่ะในต้นนั่นเลยค่ะ แดงแดงอยู่นะคะ พี่น้องค่ะพริกค่ะซื้อนะคะ พี่น้องค่ะพอได้กินในอย่างในครัวเรือนเนาะเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ คลิปค่ะ ถ้าคนไหนได้กินเนี่ยแซ่บเด้อค่ะเด้อ พริกเขาใหญ่หอมหอม เผ็ดนิดนิดนะคะแซ่บๆอร่อยค่ะ เก็บแล้วก็ ใส่ตู้ไว้นะคะ พี่น้องเพราะว่าเพราะว่าสุกมาแบบนี้นะคะ นกเพิ่นก็จะมากินนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้เพิ่นกินอยู่เก็บแล้วก็ ใส่ตู้ไว้นะคะ พี่น้องเพราะว่าเพราะว่า